โอเคครับท่านผู้ชมก็กราบสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้ากันด้วยนะครับผมคริสต์มาสก็เพิ่งผ่านไปนะครับผมไปเที่ยวไหนกันมาบ้างคนดูแล้วก็กิจกรรมก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้แจกของขวัญปีใหม่ล่วงหน้ากันไปแล้วนะครับผมไม่ใช่แจกไปแล้วสี่กติกาเราได้บอกกันไปแล้วนะครับผมก็คือว่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยคอมเมนต์นะครับในคลิปก่อนหน้านี้ว่าปีนี้เนี่ยมีสิ่งอะไรดีๆเข้ามาบ้างแล้วก็ top เมนต์เดี๋ยววันปีใหม่หลังปีใหม่ไปเนี่ยผมจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีก็จะได้เป็นกล่องคุกกี้นะครับผมคุกกี้ Free Fire นะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ย rare item มากๆนะครับผมมันจะหาได้ไม่ใช่แบบหาได้กันได้ง่ายๆนะครับผมโอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาดูกิจกรรมก่อนปีใหม่กันดีกว่าว่าปีใหม่เนี่ยมีโปรโมชั่นแล้วก็มีของใหม่อะไรดีๆเข้ามาบ้างเพจ MARU SHOP บริการรับเติมเกม Free Fire มีทั้ง ยู ไอ ดี และ Mail Pass รับประกันไม่ติดแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายสามารถทักไปเติมกันได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับเพจ MARU SHOP นะครับผมตอนนี้เหมือนว่าจะทักเพจไม่ได้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยที่จะเติมเกมนะครับทักไปใน ไลน์ แทนนะครับผมโดย ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ คิว อาร์ Code เนี่ยผมจะขึ้นไว้ให้เลยนะผม ไอ ดี ไลน์ ก็เป็น แอท มารุช็อปโนหนึ่งนั่นเองนะครับก็สามารถแอดไปแล้วก็เติมเกมได้เลยนะครับผม คืนนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สอง มกราคมนะครับก็จะมีการลดราคานะครับในส่วนของเจ้าตัวบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับผมลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยหรือว่าครึ่งราคานั่นเองก็จะเหลือสักประมาณอ่าสองร้อยยี่สิบห้า เพชรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังมีการลดราคาโทเค็นอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโทเค็นอัพ Booyah Pass นะครับผมหรือว่าจะเป็นโทเค็นอัพชุดนะครับชุดเอ่อระดับตำนานต่างๆนั่นเองนะครับผมโทเค็นอัพ Hyperbook ตัวเก่าด้วยนะครับนี่เลยนะครับมีการลดราคาหมดเลยนะครับแต่ว่าตัวหินอัพปืนเนี่ยน่าจะไม่ได้ลดเนาะแล้วก็ตัว Hyperbook ตัวใหม่เนี่ยยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะลดหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะไม่ลดเนาะแล้วก็มีคนถามเข้ามาอีกเยอะมากเลยว่าพี่ Hyperbook เนี่ยมาแบบนี้ไหนว่ามาแบบนี้เนี่ยหมดเยอะกว่าไหมหมดเยอะกว่าเจ้าตัวกิจกรรมที่เอามาแยกไหมนะครับผมก็คือตอนแรกเนี่ย จี เอ็ม เขาทำกิจกรรมแยกมานะครับผมเป็นในส่วนของตัวอ่า เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับผมตัว Skywing แล้วก็ตัวคาตานะนะครับแล้วก็มีเติมรับบ้างนู่นนี่นั่นนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองอัพกันเลยดีกว่านะว่าจะหมดสักกี่เพชรเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมเครื่องคิดเลขไว้ก่อนเลยดีกว่านะครับอันแรกก็ปลดล็อกฟรีไปนะครับสำหรับเจ้าตัวระเบิด Winterland ตัวนี้นะครับแล้วก็อันที่สองใช้อยู่ ยี่สิบห้า โทเค็นนะครับโอ้ยมีโทเค็นกลางด้วยนะหมดไปแล้ว สอง ร้อยห้าสิบ เพชรนะครับผมนี่ สองร้อยห้าสิบ พิมพ์ไว้ก่อนเลย ได้เป็นเจ้าตัวเอ่อฟอสไฟตัวนี้มานะครับ แล้วก็ ถัดไปจะเป็นตัวกระเป๋าอีก สี่ร้อย เพชรนะฮะบวกไปเลยครับผม สี่ร้อย เพชรจัดไป นี่ได้มาแล้วนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ เพชรแล้วนะครับผมหลังจากเจ้าตัวกระเป๋าตัวนี้ไป ต่อไปนะครับผมใช้อยู่ หกสิบ โทเค็นสำหรับ Ice Wall นะครับ ก็จัดไปอีกบวก หกร้อย diamond นะครับผมตอนนี้เป็น หนึ่งพันสองร้อย เพจนานเกมเพลย์เพจรับซื้อขาย ไอ ดี Free Fire มีหลายแบบหลายงบนะครับ หรือว่าใครอยากสุ่มก็ในเว็บนานเกมเพลย์ก็มีลิงก์อยู่ในคำอธิบายเลยนะครับผม ห้าสิบ diamond แล้วนะครับผมคุ้มไม่คุ้มก็ลองคิดกันเอา แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ผมปลดล็อกไปแล้วนะครับผมในกิจกรรมเจ้าตัวเอ่อเจ้าตัวที่มาเป็นตู้รังผึ้งนะครับผมก็ตีกลมๆไปสักประมาณ อ่าสักประมาณผมหมดไปประมาณ สองพัน เอ้ย หนึ่งพัน กว่าเพชรเองมั้ง หมดไปประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เพชรเองได้ทั้งตัวคาตานะแล้วก็ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองบวกของผมเลยดีกว่าเป็น หนึ่งพันสามร้อย เพชรละกันกลมๆนะครับผมอ่าโอเค แล้วก็ตัวท่าตัวนี้นะครับใช้อยู่ สองร้อย โทเค็นหรือว่า สองพัน diamond นั่นเองนะครับผมนี่ฮะ โอ้บวกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนี่ สองพัน ไปเลยนะครับผมตัดไปครับได้ท่าตัว Force Fire Calling ตัวนี้มาแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยถ้าใครเปิดแบบสมุดปกตินะครับก็จะได้ลุ้นรับฟรีๆแต่ว่าผมเนี่ยเอ่อเติมเป็นกิจกรรม แปด ทีไปก็บวกไปอีก หนึ่งพัน ห้าร้อย เพชรประมาณนี้ละกันนะครับผมก็ สำหรับผมนะครับที่เอ่อเก็บกิจกรรมนอกแล้วก็มาอัพอันที่ยังไม่มีเนี่ยผมหมดไปประมาณ หกพัน นะครับผม หกพันห้าสิบ diamond นะครับผมแต่ว่าถามว่าถ้า ถ้าตัวนี้เนี่ยผมไม่เอาในนี้แต่ว่าผมไปเติมเอากิจกรรมในนี้ ผมก็ว่าผมน่าจะคุ้มกว่านี้นะครับเพราะว่าผมก็ได้มีเพชรไว้ใช้ด้วยแต่ว่าเพชรผมมันมีอยู่แล้วไงผมก็เลยไม่ได้แบบเอ่อไม่ได้ ซีเรียสอะไรมากนะครับผมก็เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันคุ้มทั้งสองแบบนะครับผมไม่ได้ต่างอะไรกันมากเลยก็คือถ้าเราเติมเป็นสายเติมอยู่แล้วเนี่ยเติมแบบเติมดองทิ้งไว้รอกิจกรรมอื่นอยู่แล้วเนี่ยผมแนะนำให้แยกกันดีกว่านะครับผมทำกิจกรรมแยกดีกว่าหรือว่าใครที่จะเอาแค่ Hyperbook แบบว่าไม่ต้องเหลือเพชรไว้ใช้เนี่ยก็เติมเป็นสมุดแล้วก็จัดไปนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวกิจกรรมถัดไปนะครับผมจะเป็นของวันที่สามสิบ ธันวาคมนี้นะครับก็มีหลายๆคนน่าจะขอกันเข้ามาเนาะสำหรับตัวเซ็ตกล่องกระดาษนะครับผมโอ้โหตัวนี้นี่แบบหลายๆคนนี่คือแบบขอกันมานะครับผมแต่ว่ามันก็เคยกลับมาแล้วเนาะชุดนี้ใช่ไหมก็กลับมาแล้วนะครับผมนี่มีหนึ่งชุดนะครับแล้วก็มีเสือนะฮะ เซตก็ตามนี้เลยนะครับผมมีเป็นเสือมีตัวหมีนะครับนี่แบบนี้เลยแล้วก็มีม้าลายนะครับเวลาผู้หญิงใส่นั่นเองเนาะผมว่าส่วนใหญ่ผู้หญิงเขาใส่เอ่อม้าลายกันเนาะใช่ไหมนะครับผมก็เป็นเซตกล่องกระดาษนะครับผมน่าจะกลับมาเป็นแบบรังผึ้งเนาะคิดว่าแล้วก็มีการเล่นฟรีหนึ่งครั้งแรกด้วยนั่นเองนะครับผมแค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับโอเคก็จะมาถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคมเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู Booyah Pass กันดีกว่านะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นเซตแบบว่าเป็นยักษ์นะครับเป็นยักษ์เหมือนกับอาชูราเลยนะครับที่หลุดออกมาก็จะมีเป็นตัวนี้นะครับผมนี่เปิดออกมาอันแรกก็หวือหวากันเลยทีเดียวนะครับเป็น airboard ครับผม เป็น airboard ที่เป็นหมัดนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเป็นหมัดแล้วก็มีเหมือนกับไฟเนี่ยอยู่ทางด้านหลังด้วยนะครับผมก็ต้องรอดูตัวเต็มกันหน่อยทีนึงนะครับว่าเอฟเฟกต์มันจะเท่สักแค่ไหนเนาะแล้วก็จะมีเป็นระเบิดนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้เอ่อหวือหวาอะไรมากเป็นรูปทรงที่เราเห็นกันจนคุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถัดไปเนี่ยจะเป็นกล่องศพนะครับก็เป็นกล่องศพเหมือนกับมีเขาสี่ข้างแล้วก็มีเหมือนกับเอ่อโซ่ล่ามอยู่กับหินทางด้านล่างเลยนะครับแล้วก็ถัดไปเนี่ยจะเป็น skin ปืนโทรกอนนะครับผมโทรกอนนี่คือตั้งแต่ Booyah Pass ซีซั่นหนึ่งนี่ skin นี่หากันให้ควักเลยซีซั่นนี้มันก็กลับมาแล้วนะครับในเดือนกุมภาพันธ์แล้วมีเอฟเฟกต์ที่เท่มากๆเลยบนปืนเนี่ยจะมีหน้าของยักษ์อยู่ด้วยนะครับนี่ต้องมารอดูค่าสถานะกันอีกทีนึงนะครับมันว่ามันจะดีสู้ของซีซั่นหนึ่งได้หรือเปล่านั่นเองนะครับนี่รอเลยนะครับสายโทรกอนนะนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นเจ้าตัว Ice Wall กันบ้างนะครับจะเป็นรูปเหมือนกับเอ่อยักษ์นะครับยักษ์สี่มือเนี่ย กำลังจับอะไรอยู่นะครับผมเป็นเหมือนกับวงแหวนแล้วก็มีกับรูปเหมือนกับเมฆของอ่าแสงอุษานะครับอยู่บน Ice Wall ด้วยแล้วก็สี Ice Wall ค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะครับเป็นสีดำแดงแล้วก็ทองนะครับผมบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับซีซั่นนี้นะมีแต่ของสวยๆนะผมบอกเลยใครรอแบบ Booyah Pass ที่มันแบบใช้ได้ทุกชิ้นเนี่ยผมมองว่าซีซั่นของเดือนกุมภาเนี่ยเหมาะมากๆเลยนะครับแล้วก็ถัดไปตัวนี้นะครับหลังจากที่เมื่อกี้เราเห็นเป็นยักษ์สี่มือกันไปนะครับผมตัวนี้ก็เป็นกระเป๋านะครับที่ใส่แล้วเราจะมีมือมีแขนสี่ข้างนะครับผมเหมือนกับเอ่อถ้าไม่ยักษ์ก็โฟอาร์มแล้วแหละนะครับผมคืออาชูราเนี่ยจะเหมือนอาชูราไหมอาชูราจริงๆแล้วมีอยู่หกมือด้วยกันนะครับผมแต่ตัวนี้มีอยู่สี่มือก็เหมือนว่าเป็นแบบโฟอาร์มแล้วกันนะครับผมนั่นในเบนเทนเนาะนะครับผมแล้วก็ถัดไปเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวชุดนะครับผมซึ่งตัวชุดเนี่ยก็เท่เช่นเดียวกันนะครับชุดน่าจะมีเอฟเฟกต์ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจผมว่านี่ถ้ามีเอฟเฟกต์ก็คือแบบมีมือเยอะมากๆแล้วก็ใส่กับตัวใส่กับตัวไอ้นี่อีกโอ้โหผมว่ามันน่าจะแบบ มือเยอะมากๆนะครับผมเป็นทศกัณฐ์เลยก็ว่าได้นะอันนี้นะครับก็ในรูปนะครับผมสังเกตว่าจะมีเอฟเฟกต์โผล่ขึ้นมาอีกสี่มือเลยนะครับผมก็น่าจะเป็นอาชูราหรือว่าเทพอาซูราเป็นเป็นเทพหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันอาซูราอาชูราอาชูราเนี่ยนะครับผมก็มีหน้าตาชุดเป็นแบบนี้เลยแล้วก็สำหรับชุดผู้หญิงนะครับก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นโปสเตอร์สำหรับ Booyah Pass ของเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมก็คือลายลายกล้ามก็คือเท่มากๆนะครับผมแล้วก็ชุดผู้หญิงเป็นแบบชุดดำแบบรัดรูปชุดหนังดูเซ็กซี่ด้วยนะครับน่าจะชอบกันพอสมควรนะสำหรับสาวๆนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เป็น Booyah Pass สำหรับเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับผมน่าจะเป็นกุมภานะผมคิดว่าแต่ก็ผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรอเจ้าโทรกอนซะมากกว่านะครับผมเพราะว่าโทรกอนเนี่ยตอนนี้เป็นลูกซองที่ได้รับความยอดฮิตใน rank มากๆเลยนะเป็น skin ในซีซั่นหนึ่งมันเป็นแม่นยำสองอัตราในการยิงหนึ่งแล้วก็ลบความเร็วในการ reload ออกไปหนึ่งนอกจากโทรกอนมันจะแรงแล้วเนี่ยมันยังมีปืนระเบิดให้เราแบบเอาไว้ยิงย้อยๆเวลาศัตรูพันใน wall ด้วยก็ได้นะครับผมนะแล้วก็ไม่รู้ว่า patch หน้าเนี่ยจะมีการ nerf โทรกอนหรือเปล่านะครับผมก็ต้องมารอดูกันต่อไปเนาะโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็แวะมาบอกกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมใครชอบก็ฝากนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุ๊บ
Pero.